วันมาฆบูชา หนึ่งปีมีครั้งเดียว ความสำคัญของวันมาฆบูชาคือ เป็นวันแรกที่มีการประชุมพร้อมเพรียงกัน หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรม เป็นการประชุมกันครั้งแรกของพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยพระอรหันต์ที่มาประชุมทุกองค์ล้วนเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญาทุกรูป คือไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ทุกรูปจะทรงอภิญญาจะมีคุณวิเศษ ทรงอภิญญาจะต้องสั่งสมบุญบารมีสิบทัศมาพอสมควร ถึงจะเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญา ทรงอภิญญาหก คือ หนึ่ง อิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ต่างๆ มีการเหาะเป็นต้น สอง ทิพโสต ญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ สามารถได้ยินเสียงอันเป็นทิพย์ของเทวดาหรือสัตว์นรกได้ สาม เจโตปริยญาณ รู้วาระจิตว่าคิดอะไร อ่านใจออก สี่ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติตนเองและผู้อื่นได้ ว่าก่อนมาเกิดมาจากไหน แต่ละภพชาติเกิดเป็นอะไรมาบ้าง ห้า ทิพจักขุญาณ มีตาทิพย์ เห็นการส่งผลของบุญและบาปในอนาคต เห็นโลกมิติละเอียดที่ซ้อนกันอยู่ ที่ตามนุษย์มองไม่เห็น เห็นนรกสวรรค์ หก อาสวัคยญาณ ญาณเครื่องขจัดกิเลสให้หมดสิ้นไป พระอรหันต์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ท่านได้อย่างนี้กันทุกรูป และทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ท่านบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือบวชโดยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานการบวชให้ จะได้แบบนี้จะต้องเคยสั่งสมบุญถวายผ้าไตรจีวร อัฐบริขารเกี่ยวกับการบวชมาก่อน ในหนึ่งแสนมหากัปที่ผ่านมา ถึงจะได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ถือเป็นเกียรติยศอันสูงสุดเลยของลูกผู้ชายที่ได้บวชโดยพระพุทธเจ้าประทานการบวชให้ ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ท่านได้เป็นพระอรหันต์และยังทรงอภิญญาหกอีกต่างหาก เป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้านเลย แล้วก็เป็นวันที่พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาบรรลุธรรมด้วย พออัครสาวกเบื้องขวาบรรลุธรรม ก็มีการประชุมกันของพระอรหันต์โดยมิได้นัดหมายทางวาจา และพระพุทธเจ้าประทานธรรมะที่มีชื่อว่าโอวาทปาติโมกข์ เป็นธรรมะสำหรับปักหลักและเผยแผ่พระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาจึงเป็นวันที่ทีมพระอรหันต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมที่จะขยายพระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไป ให้ปักหลักมั่นคงและแผ่ขยายออกไป จนกระทั่งพระพุทธศาสนาดำเนินมากว่า สองพันหกร้อย ปี จนกระทั่งมีคำสอนของพระพุทธเจ้ามาถึงพวกเรา ทำให้พวกเราได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นวันมาฆบูชา วันที่ หก มีนาคมนี้ เป็นวันที่ชาวพุทธทุกคน ควรที่จะได้สั่งสมบุญใหญ่ ทั้งทาน ศีล และการสวดมนต์นั่งสมาธิ ใครที่ได้สั่งสมบุญในวันนั้น ถือว่าเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาทั้งหมด จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตอันสูงสุด ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ท่านบรรลุ เราก็จะมีส่วนในการที่ได้บรรลุธรรมนั้น เนื่องด้วยวันมาฆบูชา เรามาสั่งสมบุญใหญ่ ทำทาน รักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ เนื่องด้วยวันนั้น ธรรมะก็ดี บุญบารมีก็ดี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหมด เราจะมีส่วนในบุญ เพราะเราได้ร่วมอนุโมทนา ได้มาสั่งสมบุญ เนื่องด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ในวันมาฆบูชา เราจะได้บุญกับท่านไปด้วย จึงเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ที่ชาวพุทธจะได้บุญใหญ่กัน